แล้ว เฮ้ยตัวนี้
เมียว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 สีตายังไม่ออกต้องรอสักเดือนหนึ่ง ก็จะรู้ว่าใครสีอะไร
มาปี
เมียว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 อ้าว
ด
ได้กลิ่นปลาทูเหรอ
แมวจมูกดีแล้วเหรอ
เมียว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  สีส้มชื่อมาปี๊ด ตัวนี้ชื่อ
มะม่วง
มะม่วง
มาอึ
สี
มาอึ
ดำมาอึก
ส่วนตัวนั้นมะยม
สีอ่อนสุดตัวเล็กสุดชื่อ
มะยม
มะยม
แล้วคลอดเป็นตัวแรกด้วย
มะยมคือตัวแรก
แล้วก็ตามด้วยตัวนี้แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ส่วนตัวนี้ตัวสุดท้ายเลย
มาปี๊ด มาปี๊ดตัวที่สอง
ตัวนี้ตัวที่3ส่วนตัวที่4เราไม่เห็นเราไปนั่งกินข้าวกันแล้วเสือส้มคลอด ก็เลยคลอดเป็นตัวสุดท้าย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาดูมาดูมาดู